สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
วัดประชารัฐสร้างสุขร่วม Big Cleaning Day วัดหน้าเมืองส่งเสริมให้วัดเป็นพื้นที่ต้นแบบในการพัฒนาประชาชนในสังคมไทยตื่นตัวเรื่องของการช่วยเหลือสังคม ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวครับ ที่วัดหน้าเมืองหมู่ที่หกตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลนายสุนทรพรหมเมธนายกเทศมนตรีตำบลคลองขุดเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขด้วยกิจกรรมห้าสอพร้อมด้วยกิจกรรมทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning Day วัดหน้าเมืองหมู่ที่หกตำบลคลองขุดโดยมีพระมหาชัยวัฒน์ชยธโมเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดสตูลเจ้าอาวาสวัดหน้าเมืองตำบลคลองขุดกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม โดยมีคณะผู้บริหารของเทศบาลตำบลคลองขุดพร้อมด้วยพนักงานเทศบาลและคณะครูบุคลากรการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนบ้านหน้าเมืองเหล่าทหารจิตอาสาจากค่ายรห้าพันสองสมันตรัฐบุรินทร์สมาชิกในชุมชนและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นสถาบันอาสมศิลป์สำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพสสสและสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ร่วมกันดำเนินโครงการวัดสร้างสุขและวัดบันดาลใจเพื่อพัฒนารูปแบบและนำแนวคิดห้าสอมาพัฒนาวัดซึ่งเป็นศาสนสถานประจำท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมให้วัดเป็นสถานที่ที่รื่นรมสวยงามเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจสำหรับเหมาะสมกับการเรียนรู้โดยกิจกรรมโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขมีวัตถุประสงค์ในการสร้างความสวยงามและบรรยากาศที่ดีให้แก่ศาสนสถานส่งเสริมให้วัดเป็นพื้นที่ต้นแบบในการพัฒนาส่งเสริมให้ประชาชนในสังคมไทยตื่นตัวเรื่องของการช่วยเหลือสังคมมีจิตอาสา สร้างสังคมที่มีความสุขอย่างยั่งยืนโดยกิจกรรมนอกจาก Big Cleaning Day บริเวณรอบวัดแล้วยังมีการมอบปัจจัยดำรงชีพให้แก่กลุ่มคนประสบปัญหาทางสังคม ผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงและมอบอุปกรณ์การเรียนให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านหน้าเมืองและรับประทานอาหารร่วมกันด้วย จบข่าวอนุชาหมัดอดัมบรรณาธิการข่าวและอ่านสวัสดีครับ
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล